เรามาเริ่มต้นนะ burn กระทะกันก่อนเลยนะน้ำมันมะกอกนะคะ ทาไปที่กระทะนะกระทะหอยทอดนะอันนี้นะ เป็นกระทะแบบก้นแบบเรียบอะก้นเรียบนะ ก็วางแป้งพิซซ่าลงไปแล้วก็ทาซอสพิซซ่าที่เราเตรียมไว้เนาะ แล้วเราอยากจะใส่อะไรก็ใส่เข้าไปเลยพี่น้องนะ ใส่เห็ดใส่ไส้กรอกนะคะ ใส่หอมใส่พริก แดงเขียวเหลือง นะ จะใส่ชีสใส่อะไรเงี้ยเราก็เรียงไปตามอัธยาศัยใครมีอันนี้แต่ก็ใส่ตามที่ ที่ว่าบ้านเรามีนะ นะ เรามีอะไรเราก็ใส่ลงไปอันนี้ก็น่าจะเป็นเห็ดนะเห็ดเห็ดเห็ด เห็ดนี่ผัดแล้วนะคลิปนี้ทำตั้งแต่วันที่เด็กๆเริ่มเปิดเทอมนะฉลองเปิดเทอมออนไลน์นะ แต่ยังไม่ได้ตัดต่อลงสักทีนะแล้วก็ใส่ไปเป็นแฮมนะ แฮมหรือโบโลน่านะก็ใส่เข้าไปเลย ใครปรารถนาจะกินอะไรทานอะไรใส่เข้าไปได้เลยคือกำลังจะบอกว่าเสน่ห์ของการทำพิซซ่าเนี่ย แป้งกับตัวยีสต์เนี่ยเขาเป็นตัวชูโรงอยู่แล้วไง คือเขาออกแบบมาเพื่อการนี้อยู่แล้วนะอ่าแล้วก็โรยชีสไปนะ อ่า ชีสนี่จะโรยเยอะโรยมากโรยน้อยแค่ไหนก็ได้ตามอัธยาศัยคือ คือพอทำทานเองแล้วเนี่ยไม่อยากสั่งไม่อยากสั่งพิซซ่าเลยค่ะเพราะมันง่าย <laughs> สั่งพิซซ่ามันมันแพงไงเออทำกินเองมันถูกมากนะ มันถูกมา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 กอ่ะเออมันไม่ได้แพงอย่างที่เราเคยสั่งนะ แล้วก็ใส่ฝาอบเนี่ยตามภาพเนี่ยพี่น้องง่ายๆเนี่ยสำเร็จแล้วแป๊บเดียว นะแล้วก็ตัด นะ แป๊บเดียวหมดนะถาดแรกนี่แป๊บเดียวหมดไหมชิ้นสุดท้ายนี่ถาดแรกนะเนี่ยอร่อยมากนะพี่น้องค่ะการันตีนะ การันตีด้วยหลักฐานเลยนะอร่อยมากอร่อยจริงๆนะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดลองทำแล้วเนี่ยจะไม่อยากสั่งพิซซ่ามาทานแล้วนะเออมันไม่ใช่เรื่องยากแล้วเนี่ยพิซซ่าเนี่ยเออเรื่องง่ายมากนะก็ขอบคุณทุกเรื่องราวนะที่ทำให้เราได้มีโอกาสมาทำพิซซ่าทานกันเองนะ เดี๋ยวจะมีถาดที่สองที่สามและที่สี่นะ เพราะว่าจะเตรียมเตรียมแป้งไว้สำหรับสี่ถาดนะฮะ โอเคก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะในการดูคลิปนี้นะอิ่มอร่อยไปด้วยกันนะมีโอกาสจะมาทำให้ทานเรื่อยๆนะจ๊ะพิซซ่าบ้านสวนพิซซ่าโฮมเมดค่ะ เชอแตม Channel ค่ะฝากกดไลค์นะกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเชอแตมและก็แอดมินด้วยนะคะบ้านสวนระดาเทพค่ะ